เราได้ยินเสียงของนางเลยนะ นางมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยกับเขานะ เรามาดีนะ เราจะ คุยกับ ตรงนี้ก่อนนะ ไม่มีเลย
สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับน้องสาพาเพลินนะคะ วันนี้เราจะมาดู นางพญางูกันนะคะ เนื่องจากรอบก่อนนะคะ เรามากับพี่จินดานะคะ ก็ได้ เขาได้ขู่หนูนะคะ ก็วันนี้ก็เราจะมาพูดคุยกับเขาดีๆนะ งั้นเราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาตามเส้นทางที่เราเคยมากับพี่จินดานะคะ เรากำลัง ไปนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ เกือบเที่ยงนะทุกคน เราก็อาจจะไปเจอ นางอาบน้ำก็ได้นะ เส้นทางเดิมเลยนะทุกคน เราจะเข้าไปพูดคุยกับเขานะ ว่าเรารอบก่อนที่เรามาเราไม่ได้มา ทำร้ายเขาหรือว่ามาไม่ดีนะ วันนี้ก็มาคนเดียวนะ วันนี้ไม่ได้พาพี่จินดามา เราจะไปพูดคุยกับเขาใหม่นะว่าเรามาดีเราไม่ได้มาร้าย แดดร้อนจ้านะทุกคน เราอาจจะเจอเขานะวันนี้เพราะว่า ตอนนี้ก็น่าจะ เที่ยงแล้ว พระอาทิตย์อยู่กลางหัวนะทุกคน แล้วก่อนที่เราไปนี่เขาได้ขู่เรานะ เขาขู่แบบตกใจนะทุกคน แต่เขาอาจจะตกใจที่เราเข้าไปใกล้เขาเกินไป ไปแบบเงียบๆซุ่มเขาอยู่เงียบๆนะทุกคน แต่รอบนี้เราจะไป เข้าไปแบบให้เขาได้ยินเลยนะเราจะเรียกเขา พี่พี่ลุงลุงป้าป้านาอาที่เข้ามาดูก็ วันนี้ก็มาคนเดียวเลย น้องเปิดประสบการณ์คนเดียวนะคะ เราก็จะถ่ายลากยาวไปเลยนะ ว่าไปถึงที่เขา เราเคยไปเจอนะทุกคน เราจะไปดูกันนะ ใกล้ถึงแล้วนะทุกคน วันนี้เรามาอีกเส้นทางหนึ่งนะ ไม่ใช่ทางเดียวที่มากับพี่จินดานะ เหมือนเราจะหลงเปล่าเราไม่แน่ใจนะทุกคน วันนี้มาเจอปลวกด้วยนะ ไม่รู้ว่าหลงหรือเปล่านะทุกคน น่าจะหลงนะทุกคน คนละเส้นทางกับที่มาพี่จินดาเลยนะ เดี๋ยวเราจะดูเส้นทางเส้นนี้นะ มันมีเส้นทางอยู่เส้นหนึ่งนะทุกคน เราจะเข้าไปดู เผื่อเรามาถูกทางนะ เดี๋ยวถ่ายลากยาวเลยนะทุกคน เราจะเข้าไปพูดจากับเขาดีๆนะรอบนี้ ไม่รู้ว่าเขา อาบน้ำเสร็จไปหรือยัง เพราะว่าเรามาช้ามากเลยนะวันนี้ นี่นะทุกคน เรามาถูกทางแล้วนะ อาจจะหลงนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปแอบซุ่มก่อนนะ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงที่เขาเคยอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู กันก่อนนะว่าเขาได้มา อาบหรือยังหรือว่ายังไม่มานะคะทุกคน โอ้ มีรอยเท้าคนด้วยนะทุกคน ไปดูก่อนว่าเขาได้เข้ามาอาบน้ำหรือยัง ยังไม่เจอใครเลยนะ เขายังไม่มานะเดี๋ยวเราจะนั่งรออีกสักพักหนึ่งนะทุกคน ที่นี่น้ำเย็นมากเลยนะทุกคนร่มรื่นแล้วก็เย็นดีนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปนั่งรอเขาตรงนู้นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรอนางก่อนพักหนึ่งนะคะ ว่านางจะมาอาบน้ำหรือเปล่า ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอไหม คนเหมือนเราได้ยินเสียงนางนะ เจอไข่เราเจอไข่งูนะทุกคน เดี๋ยวเราจะหยิบให้ทุกคนดูนะ จริงๆแล้วมันมี3ลูกนะทุกคน ให้ดูแค่ลูกเดียวนะ แล้วก็บอก เดี๋ยวเราจะเอาไข่ไปเก็บไว้ที่เดิมนะทุกคนเราจะไม่ไปยุ่งอะไรที่เป็นของเขานะ ตอนนี้เราก็ได้นั่งรอเขาก็น่าจะครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะรออีกพักหนึ่งนะถ้านางไม่ออกมาก็เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะทุกคน แล้วทุกคน เหมือนได้ยินเสียงนะ เหมือนได้ยินเสียงงูเสียงของนางเลยนะ นางมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไป พูดคุยกับเขานะ มาเรามาดูนะ เราจะ คุยกัน เดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะ ไม่มี ไม่มีเลย เราพูดจาถูกชีวิตด้วยใช่ไหม อยากรู้จักเลย ยึดด้วย นะ แล้วก็ เป็นงูนะทุกคน แต่ว่านางอยู่ข้างในนะทุกคนอยู่ลึกนะ เขานานๆที่จะลงมาเล่นน้ำ อยู่ข้างใน คนเขาให้กำไลนะ นี่นะคะให้ไว้นี่คือคุณผู้ชมคือของเขา ที่เขาให้เลย ให้เลยให้เลย ขายให้เรานะทุกคน ไปแล้ว นางเขาจะกลับแล้วนะ มันเป็นท่าประจำของเขาหรือเปล่าเราไม่รู้นะพยายามงู เราก็ได้พูดคุยกับนางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นางก็เป็นคน เป็นเหมือนกับแบบ เป็นงูอ่ะทุกคนเขาอยู่ในเมืองงูอะนะเขานานๆทีเขาจะลงมาเล่นน้ำเขาบอกกับ หนูนะ ก่อนเขาจะไปเขาก็ได้มอบกำไลทองนะ เราไม่รู้นะว่าใช่ทองจริงหรือเปล่า แต่เขาได้มอบไว้ให้แล้วเขาใส่ไว้ให้หนูด้วยนะ นี่นะทุกคน กำไลนี้ที่เขาให้มานะเขาได้บอกกับหนูว่า เก็บไว้คุ้มครองเวลาเข้าป่าเวลาเจองูเจออะไรงูจะไม่เข้าหาเรานะทุกคน เขาบอกว่าไปป่าไปไหนให้ใส่กำไลนี้ไว้นะ เราก็จะต้องพกติดตัวตลอดเวลานะทุกคนเพราะว่าเขาได้บอกเราไว้นะ เดี๋ยวเราก็ จะกลับกันแล้วนะเพราะว่านางก็ได้ กลับไปแล้วเราได้เจอนางแล้วนะเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะทุกคน เดี๋ยวรอบหลังถ้าเรามานะเราจะนำผลไม้นำน้ำเปล่าน้ำส้ม อะไรมาให้นางกินนะลองให้นางได้กินของที่นางไม่เคยได้กินนะหรือไม่เราก็จะซื้อพวกขนมให้ลองชิมดูนะว่าเขากินได้ไหม เดี๋ยวเราจะมา เอามาให้เขานะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ กลับบ้านนะก็ขอคนละ1ไลค์1ติดตาม1แชร์ให้กับกำลังใจกับน้องสาพาเพลินด้วยนะคะ ไปกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ